สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Management KU KPS คลิปนี้เราก็จะพามาดูหอพักนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนกัน และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หอพักบุหงาสาลีตึก 28 เป็นหอพักปรับอากาศของนิสิตหญิง งั้นเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าด้านหน้า เข้ามาก็จะเจอกับเจ้าหน้าที่ดูแลหอพัก สามารถมาติดต่อได้ แล้วก็โต๊ะตรงนี้จะเป็นใบสำหรับเขียนรายงานความเสียหายภายในหอพัก ถ้าอยู่ไปสักพักแล้วมีอะไรเสียหายก็มาเขียนแจ้งตรงนี้ได้ ตามทางเดินจะเป็นของขายของนิสิตทั้งหมดที่พักอยู่หอนี้ ใครที่จะเอามาขายต้องเอาชั้นวางมาวางเอง แล้วก็เคยมีคนโดนขโมยนะคะ อันนี้ต้องระวังกันด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นร่มสำหรับให้เด็กหอในยืมไปใช้ได้ ถ้าหันหน้าเข้าหาตึก เดินมาฝั่งซ้ายก็จะเจอกับตู้กดน้ำมีทั้งน้ำเย็นน้ำร้อน ตู้กดน้ำจะมีแค่ชั้น1กับชั้น3 เดินตรงไปตรงนั้นก็จะทะลุไปลานจอดรถได้ข้างๆตึกทั้งสองฝั่ง หันหน้าเข้าตึกขึ้นบันไดฝั่งซ้าย ขึ้นมาชั้น2ก็จะเจอกับห้องสำหรับอ่านหนังสือทำงานหรือว่านั่งเล่นได้มีทีวีกับพัดลมให้ พาเพื่อนหอนอกมาแนะนำให้ออกก่อน5 ทุ่มนะคะ เพราะว่าหอนี้มีกฎห้ามออกหลัง5 ทุ่ม เข้าได้แต่ออกไม่ได้ ขึ้นมาชั้น3ก็จะเจอกับตู้กดน้ำเหมือนกับชั้น1มีเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญอยู่4เครื่อง ครั้งละ30 บาท มีทั้งเครื่องที่รับเหรียญ5และเหรียญ10 แล้วก็บางเครื่องรับแค่เหรียญ10เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องกันว่ามีอะไรบ้าง ห้องนี้อยู่ชั้น3 ห้อง316 เข้ามาก็จะเจอกับห้องอาบน้ำ1ห้อง ห้องน้ำ2ห้อง ฝั่งนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็มีพื้นที่ว่างสำหรับวางของได้ ห้องนี้อยู่ทั้งหมด4คน ค่าห้อง 1,500 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าน้ำค่าไฟจ่ายบิลรวมแล้วเอามาหารกัน หอในเอกจะรีเซ็ตทุกๆ1ปีระหว่างปิดเทอม1ขึ้นเทอม2ไม่ต้องย้ายของออกก็คืออยู่ได้ยาวๆ เตียงก็จะมีทั้งหมด4เซต ทุกคนจะได้เซตของตัวเองไปเลยไม่มีใครใช้ร่วมกัน1เซตก็จะมีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน ลิ้นชักเก็บของ เก้าอี้ ตอนที่ขนของออก แม่บ้านจะมาเช็คความเรียบร้อย ส่วนไหนชำรุดเราจะอาจจะโดนค่าปรับได้ถ้าไม่มีหลักฐานยืนยัน เข้ามาครั้งแรกให้เช็คด้วยว่ามีอะไรเสียหายไหม หากมีให้ถ่ายรูปเก็บไว้ และลงไปเขียนใบแจ้งความเสียหายด้านล่าง ใครที่เลือกเตียงตรงหน้าต่างให้เอาผ้าม่านมาเองด้วยเพราะว่าที่นี่ไม่มีให้ และอย่าลืมเอาพัดลมมาเผื่อด้วยนะคะ แอร์ตัวใหญ่ค่อนข้างกินไฟ กลางวันถ้าไม่ได้เปิดแอร์ห้องค่อนข้างอบ มุมที่วางตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะทำงานแต่ละห้องจะหันมุมต่างกันออกไปตามความกว้างของแต่ละห้อง แต่ห้องนี้ที่พามาดูในตัวห้องค่อนข้างแคบ ชั้น 1 กับชั้น 2 ระเบียงแคบทุกห้อง ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ระเบียงกว้างมากๆ ถ้าใครชอบระเบียงกว้างให้จองชั้น 3 กับชั้น 4 แต่ภายในห้องก็จะแคบแทน หน้าฝนให้ระวังแมลงก้นกระดกด้วย โดยเฉพาะห้องที่ระเบียงหันไปทางป่าจะเจอค่อนข้างบ่อย ขึ้นมาชั้น 4 ห้องกระจกสองฝั่งไม่มีอะไรเลย แต่ชั้น 4 วิวสวยมาก ยิ่งแดดกำแพงแสนตอนพระอาทิตย์กำลังตกคือสวยสุดๆ สามารถติดตามรายละเอียดการจองหอพักได้ที่งานหอพักนิสิต กองบริหารกิจการนิสิต ม.เกษตรกำแพงแสน เราใส่ลิงก์ช่องทางการติดตาม และลิงก์สำหรับการจองหอพักไว้ให้ใต้แคปชั่น หากใครที่มีคำถามหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ